ตอนนี้คลิปที่2นะครับ ผมก็มาอยู่ด้านหน้า นะครับของรถไฟฟ้า เพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีคนขับ
สถานีต่อไป
นะครับ
วงแหวนรามอินทรา
เนี่ยไม่มีคนขับ
Next station Outer Ring Road รามอินทรา
นะครับ เล่ไว้มั่งถ้าคนบ้านเรา นะครับเวบางคนสงสัยนะครับว่ารถไฟฟ้านี่มีคนขับไหมอาไม่นะครับ ไม่รู้ไปปรือเหมือนกัน นี่นะครับ สายสีชมพูที่ผมนั่งอยู่นี่ นะครับสายไหมเลย ใครเคยนั่งแล้วก็คอมเมนต์มานะครับอาไม้คนขับครับ